สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในรายการ coolcomer กับวง WEEED BOMB
แค่ต่างที่หัวใจ เธอเป็นของใคร ต่างแค่ตรงนั้นเลยอาจจะห่วยจะแพ้มันก็แค่ต้องเจ็บอีกครั้งแต่จะขอเป็นขี้แพ้
บอกค่าศิลปินที่พวกพี่ชื่นชอบค่ะในไทยพร้อมให้ผลเล็กๆน้อยๆ
เอา Silly Fools ทำไมอ่ะ
โอ้โหเขาเป็นไอดอลผมอยู่แล้ว ผมชอบอยู่แล้ว
ชอบ Silly Fools
ชอบ Silly Fools ใช่ใช่
น้ำตาเธอรินละไหล แค่อยากขอลืมเธอสักที ก็บอกตัวเองอย่างนั้นอยากขอลืมเธอ
ทางนี้เลยฮะ
แหลมสมพลฮะ
ฮะ
ผมชอบแหลมสมพลผมว่าเขากำลังจะมา
เพลงใหม่เพลงอะไร
ตะวันฉายครับ ผมติดตามเขาครับผมติดตาม
ดาวยังคงเป็นดวงดาวในคืนที่มืดลงดาวยังคงเป็นดวงดาว
ส่วนผมนะครับผมชอบ Indigo ครับเหตุผลก็คืออยู่แถวบ้านผมครับแค่นั้นแหละ
ถ้าหากว่าเปลี่ยนให้ฉันเป็นเขาคนที่ยืนข้างเธอจะแค่เส้นบางๆที่ฉันไม่เคยจะข้ามมันได้เลยเป็นได้แค่คนใกล้ๆเธอ
ผมชอบ bellwarissara ครับ
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
น่ารักครับ
โอ้โห
เธอชอบฉันตรงไหนให้เอาปากกามาวงส่วนฉันชอบเธอแบบบังเอิญตั้งใจ รัก รักแต่เธออาจไม่รัก
ไอ้วงสุดท้ายใครดี
มันก็ต้อง weeedbomb อยู่แล้วฮะวงนี้กำลังมาเลย มาตั้งแต่หมอชิดแล้ว
แต่แสงตะวัน มันก็ยังส่องมาโดนที่ฉัน ไม่อยากที่เธอต้องเห็นเธอเองต้องมาร้องไห้เสียใจในเมื่อเขาไม่
ก็ฝาก weeedbomb ด้วยครับตอนนี้ก็ปล่อยเพลงมาแล้ว4เพลงก็มีทานตะวันมีอาหวังครับแล้วก็ขี้แพ้ชั่วคราว Loser ครับแล้วก็ซูเปอร์โนวาครับผมตอนนี้แล้วก็ฝากติดตามช่องทางของพวกเราด้วย
ทางไหน
ครับผมทางเพจ CRAZYMOON Music Move ครับผมแล้วก็ YouTube YouTube weeedbomb ครับ
ออกแรงน้อยสัตว์พวกนี้
เพจ weeedbomb ครับผมตามไปกดได้
ไอเวน
แค่ต่างที่หัวใจ เธอเป็นของใคร ต่างแค่ตรงนั้นเลยอาจจะห่วยจะแพ้มันก็แค่ต้องเจ็บอีกครั้งแต่จะขอเป็นขี้แพ้